อ่าสี่สิบบาททำเป็นสองถุงได้ไหมคะคุณยาย
ได้ค่ะลาด
สองขายดีขายดี
ใส่ ค่ะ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 
ครับนี่คือขนม
แม่เที่ยวนี้บอก ลูกทัวร์เรียบร้อยมากสองสามสี่น่ารัก
ตือคาโก ที่
เออ
แม่เสรียง
ค่ะ
แม่เสรียงห้องสอน
ค่ะค่ะค่ะ
คุณยายทำมานานหรือยังครับ
โอ้โหยายนี่ขายมานานแล้วค่ะแต่เพิ่งจะมาหาลูกสาวเมื่อเดือนเดียวเอง
อ่ะตัวนี้ชิมได้เลยมันต้องจิ้มน้ำจิ้มถั่วแม่นบ่
อ๋อ
ถ้ามีน้ำจิ้มถั่วไงคะ
แต่ที่ข้านเปิดที่ข้านเปิดน้ำจิ้ม
อืม อ่า ส่วนประกอบมันมีอะไรบ้างนะคุณยาย
มันมีถั่วมีเผือกมีกะทิมีแป้ง
อืม
หลายอย่างครับเกลือน้ำปูน
อ่า
นี่เด้อก็ชิมมันนี่
ผงฟู
อ๋อ ครับผม
เยอะแยะหมด
ครับผม
นี่แบ่งเป็นสองถุงนะคะ
ร้านอยู่แถวไหนครับเนี่ย
แล้วเมื่อวานนี้อร่อยมาขอ
อ่า ถ้ามาที่
อำเภอแม่เสลียง
อันนี้แม่เสรียงนี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าร้านอะไรนะ
ร้านครัวกันเองค่ะ
ครัวกันเองอยู่ถนนอะไรครับ
ถนนอะไรกันผู้ใหญ่
อ้าว ถนนอะไรยายไม่รู้ รู้รู้แต่ว่าร้านครัวกันเอง
ยายไม่ค่อยจะ
เป็นครัว
จ้า
อยู่ติดกับแม่น้ำ
กันเอง
อันนี้ใส่ถุง
นะครับ
มี
นี้ค่ะ
ร้านข้าวต้ม ก๋วยเตี๋ยว
อ่า วันนี้ท่านใดที่มาแม่เสรียงนะครับ ก็มาอุดหนุนคุณยาย นะครับ ไหนขนมเป็นยังไงขนม โอ้ตัวนี้อุดหนุนเยอะแยะเลย เอาเอาออกเอาออกเอาออกมาเสียบมาดู เสียบมาดู เออ เอามาดูหน่อยท่านใดที่มาตรงนี้ก็มาอุดหนุนคุณยายนะครับ
โอ้
เอาทำไมต้องเอามาเยอะด้วย
อ่านั่นแหละ
นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ เอาอุดหนุนกันเยอะเลย อ่า
โคตรแม่มัน
อร่อย อร่อย อร่อยนะครับ
จะได้
อ่า อร่อย
ก็มีน้ำจิ้มด้วย
อ๋อ มันต้องมีน้ำจิ้มด้วย อ่า ต้องใส่ ต้องใส่ปากไหม
อ่าจิ้มแล้วก็ใส่ปาก
อ่า อ่า ต้องใส่ปาก ถ้าไม่ใส่ปากนี่ไม่อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม อ่า โอ้ ดูนี่ ดูนี่ เป็นพยาน ดูนี่เป็นพยาน อ๋อ นี่คนเป็นพยาน เป็นพยาน ตอนทีแรกก็เป็นคนนะ พอกินไปมาเป็นพยานอ่านี่ที่ร้านครัวกันเองนะครับ ครัวกันเอง นี่คนคนยิ้มนี่ก็ไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับ เป็นลูกทัวร์เหมือนกันกับเรามาจากศรีสะเกษ พอดีมาเห็นเออหน้าอร่อยหน้าอร่อยอุดหนุนกันใหญ่เลย ตือ
ค่ะ
ตือคาโค ทำไมมันคาโคไม่คาวัวล่ะ
อันนี้คือ
เออ นี่นี่นี่ชื่อมัน
คือคาโคถ้าเป็นภาษาบ้านเฮาเป็นภาษาอีสานเลยว่า
ตือคาโค อ่า
กินข้าวโค้งนะครับ
นะครับ
ถ้ากินถ้าเป็นภาษาอีสานของบ้านเฮาเพิ่นสิว่ากินข้าวโค้งเพิ่นว่านะครับ
ครับนี่ทุกคนก็
แต่ว่าถ้าเป็นภาษาเหนือเพิ่น
มาเป็นกองเชียร์ ผมยังไม่ได้กินเลย
คือคาโคคือภาษาเหนือนะครับ แต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นภาษาอีสานของบ้านเฮากินข้าวโค้งนะครับเหมือนข้าวโค้งนั่นแหละครับ
อืม อ่า
ครับผม
อ่า
ครับผมถ้า